เราต้องอ้อมไปข้างหลังอย่างปานีตอย่างปานีตอย่างปานีต สวัสดีกันด้วยนะครับ ทุกคนเคยสงสัยไหม ถ้าเราเอาปืนลูกซองในเกม Counter Strike มางัดหัว มันจะเล่นได้หรือเปล่า ผมเคยตั้งข้อสงสัยกับตัวเองนะ แต่ผมว่ามันอาจจะเล่นได้ก็เป็นไปได้ ไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ปะล่ะ ได้ เดี๋ยวผมจะเป็นหนูทดลองยาให้ก่อน แล้วเพื่อนๆก็เอาไปลองเล่นกันนะว่ามันเล่นได้หรือเปล่า อุ้ย เสียงปืนลั่นมาเลยว่าเหรอ
Bangsat. Kalian tolol jeke bangsat no.
ซกมกซกมก
Oh shit man.
Bro shit man ด่ากันแล้วเกมนี้ เฮ้ย มันก็ตายเราก็ตาย อยากอยู่เฉยๆลูกก้าวเข้าหัวอะไรอย่างเงี้ย มีปะนี่
Anjay.
เราต้องอ้อมไปข้างหลังอย่างปานีตอย่างปานีตอย่างปานีต โอ้ย โอ้ไม่ได้เรื่องเลยลูกซอง ยิงนี่ไม่ตายเลย เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะงัดหัวอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ บอกแล้วอย่าให้พี่ต้องเอาไอ้น้อง
ผมไม่ใช่ไอ้พวกบ้าอำนาจ
Bangsat lambat banget sialan.
เป็นตอนบอกแล้วอย่าให้พี่ต้องเอาไอ้น้องโอ้ยไม่อยากจะสุดนะแต่น้องทำให้พี่ต้องสุดอ่ะมันก็ไม่มีใครเขาเล่นกันหรอก <laughs> มีผมบ้าคนเดียวครับเกมนี้ โอ้โหเดี๋ยวสองตัว โรบินให้ตายเถอะเฮ้ยไม่ลูกซองเราถนัดที่แคบไม่ถนัดที่ไกลๆเดี๋ยวตาย นี่ บอกแล้วให้ข้าพเจ้าต้องเอาจริง เอ้ย อุ้ยสี่ตัวเลยถ้าเกิดนับฝั่งไอ้ฝั่งขวามือด้วย ไอ้ฝั่งซ้ายไม่ใช่ฝั่งขวา นี่โอ้ เดี๋ยวเจอกระบอกหนึ่งแล้วหนึ่งกระบอกนี้ถ้าจะแรงไม่พอสำหรับพวกเองใช่ไหม เว้ย นี่ เอา จะปืนพก sniper ซะหน่อยโอ้โหดูนะ เกมจะเริ่มใน3 2 1โอเคเริ่ม มา อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย อะไรวะอีหยังวะ เอ้ยนี่ไง เฮ้ย อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว
ผมไม่ใช่ไอ้พวกบ้าอำนาจ
จังหวะไม่น่างัดก็ได้เนาะเรา เออทำไมอ่ะอ้าวไม่งัดไม่งัดใจเย็นใจเย็นยังไม่งัดแก้วหลอกตาใช่ไหมถ้าฆ่าได้อีกตัวนี้ผมว่าเฮ้ยนี่ เอ้าเฮ้ย ไม่ได้งัดเลย งัดไปแต่เกมแรกเกมนี้ไม่ได้งัดอุ้ย ไม่ได้แล้วลูกซองใจเย็น พ่อหนุ่มใจเย็นนะพ่อหนุ่ม เข้าใจคำว่า ลูกซองไหมพ่อหนุ่มเอ็งใจเย็นๆนะพ่อหนุ่ม ไม่ลูกซอง โอ้โห <laughs> อ้าวเรียบร้อยแล้ว อ้าวปืนพก sniper รู้จักปะล่ะ อ้าวปืนพก sniper รู้จักปะล่ะ เบลิเฟอร์ครับเบลิเฟอร์ มีอะไร BRF ใช่ปะ ใช่ผมชอบดูเขามากเลย เขาเล่นเกมแบบสนุกมากเลย เอ้ยเอ้ย เอ้ย <laughs> จริงๆธรรมดาก็ได้เมื่อกี้นะไม่ต้องงัดหรอก แต่งัดให้มันเป็นพิธีเฉย ยิ่ง เนี่ยธรรมดาเนี่ยไม่เป็นไงจะรัวทำไมไม่เข้าใจฮะ มันได้ผลประโยชน์อะไรเอ้ย เอ้ย เป็นไงเล่า ตอนแรกมันไม่ติดหัวมันไม่ติดหัว โอ้ยบ้าเอ้ย มีใครเขาเล่นกันวะ แบบเล็งใกล้ๆเผื่ออย่างเงี้ยเนาะ โป้งเข้าหน้า เฮ้ย ว่าแล้วว่าแล้ว เวรกรรม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันไม่ใกล้อ่ะมันงัดไม่ถึงอ่ะ โอ้จบแล้วปืนพก sniper จากปะล่ะ ไบริเฟอร์ครับ อะไรก็เป็น sniper แล้วถ้าใจคุณแน่พอ เอ้ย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 โอ้โห
ผมไม่ใช่ไอ้พวกบ้าอำนาจ
เดี๋ยวเจอแป๊บนึงผมแฟนคลับเบลิเฟอร์นะ FC นะครับคุณเบเฮ้ย Desert Eagle Desert Eagle โอ้โห ว่าไม่ใช่แล้วน้องแล้วไปก่อนนะ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ โอ้ อะไรวะ เอาละครับสำหรับใครดูคลิปจนจบผมก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วผมขออีกอย่างหนึ่งนะครับ คือไม่ได้ขออีกอย่างนี่ขอหลายอย่างแหละคือกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมก็ได้นะครับแค่นี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ